กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยจันรันมรดกไทยนะคะเบรกนี้เนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วประจำวันนี้นะคะเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ02ไม่ต้องทันอะไรละมาแล้วนะคะเชิญสายแรกเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วรถจารันนะหลวงปู่ดูเป็นพระผง ไอ้พิมพ์ต้อนหานี่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นี่ก็เล่นกันแพงนะครับ
รู้สึกว่าจะหมื่นเศษๆ แต่เนื้อผงเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะหลวงปู่ดูเนี่ยยอมรับเลย
นะ
ครับแต่รู้พอทราบราคาอยู่นะครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นเศษๆครับ
นะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ฮะ
ไล่เลี่ยกันครับจะห่างกันประมาณสักถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็
แล้วเหรียญรุ่นแรกเหรียญ2524เนี่ยเล่นกันแพงไหมฮะ เหรียญเสมา
ถ้าเป็นรุ่นแรกก็60,000ได้ 5-6 หมื่น ครับ
2425นะ
ครับผม24เหรอ24ไม่มีสร้างพระนะ
ไม่เหรียญเสมา2425
คล้ายๆเหรียญหล่อใช่ไหม
ไม่เป็นเหรียญปั๊มอ่ะ
ทีมงานลองหารูปขึ้นหน้าจอให้หน่อยเดี๋ยวจะเข้าใจไม่ตรงกันถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 5-6 หมื่นนะครับ
โอ้2425นี่นะ
ใช่ครับผม
มา60,000
ครับเปิดโลกแพงกว่านะครับ
ก็เป็นโลกแพงกว่า
ครับ
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
นะคะอย่าลืมนะคะโทรเข้ามาต้องปิดเสียงทีวีด้วยนะคะจะได้มาคุยกันในโทรศัพท์จะได้เสียงมันไม่ดีเลย์ด้วยนะมีคำถามจากแฟนคลับของรายการด้วยนะคะตั้งแต่แรกเริ่มมาเลยนะคะทักทายทุกท่านด้วยคุณศักดิ์ชัยนะคะคุณพี่บรรลือถามบอกว่าหล่อพ่อตาบออกปี27มีราคาเล่นหากันเท่าไหร่คะ
ครับ 27นี่มันรุ่นอะไรเว้ยมันรุ่น1 2 3 4 5เอาเป็นว่าไม่ถ้าเป็นปี27ผมว่าไม่น่าแพงนะ
ค่ะ
พระน่าจะอยู่พันต้นๆ
พันต้นๆได้
มาใช่
นะคะ
นะครับ
พี่บรรลือนะคะคุณสง่าคุณพี่บุญเชิด
ครับ
คุณก๊อฟชินสากลนิยมนะคะมาแล้วคุณพี่ตุมตามใช่ไหมใช่มั้งนะคะพ่อรื่นวัดนกงางใช่ไหมอาจารย์ระนองบล็อกวงเดือนค่ะสวยๆเนี่ยเล่นหากันเท่าไหร่
จริงๆเนี่ยพื้นที่ผมว่าเขาน่าจะเล่นเป็นหมื่นนะแต่ว่าส่วนกลางเนี่ยเท่าที่เห็นเขาซื้อขายกันเนี่ยอยู่หลักพัน
ยังอยู่หลักพันอยู่
ใช่ของผมก็มีประมาณสัก20เหรียญได้อะนะครับ
นะคะ ค่ะ พี่เชิดถามต่อนะคะส่งข้อความมาได้ค่ะ S4230777 นะคะหรือว่าโทรมาได้นะตอนนี้ยังคงเปิดสายอยู่นะคะมีเวลาอยู่อีกประมาณสัก10กว่านาทีได้ค่ะ 026786761 นะคะคุณพี่บุญเชิดถามต่อค่ะอาจารย์คะบอกว่าสมเด็จบางขุนพรหมเส้นได้กรุเก่าราคาเท่าไหร่
ครับ 6761 1 ล้านถึง3 ล้านนะครับแล้วแต่ความสวย
ค่ะ
นะแล้วแต่ความสวยอาจจะแพงมากกว่านั้นก็ได้ถ้าสมบูรณ์นะครับ
นะ คุณพี่ ค่ะ ค่ะคุณพี่ชูศักดิ์เข้ามาแล้วนะคะคุณไวยพจน์สวัสดีอาจารย์กับพิธีกรสวัสดีค่ะพี่ไวยพจน์นะคะคุณพี่ก๊อฟบอกว่ารูปหล่อ100
ครับผม
ปีที่อาจารย์ให้ชมนั่นน่ะเล่นหากันมันเท่าไหร่คะอาจารย์
ถ้าเป็น3ชายเนี่ยก็อยู่ 20,000 บวกลบนะครับ
20,000 บวกลบ
ถ้าเป็น2ชายก็ 7-8 พัน 10,000 นะครับ
นะคะ ค่ะคุณพี่สุประชัยนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็คุณพี่ก๊อฟบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณนะคะ
ครับผม
สายที่2เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
พระ ไพลีพินาศ ไพลีพินาศวัดบวรนะแชมป์เคยติดที่หนึ่งที่งามวงวานราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ เป็นเหรียญใช่ไหม เป็นเหรียญหรือเป็นรูปหล่อครับหรือเป็นพระชัย
พระชัย
แสนกว่าบาทครับพี่
ต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนไหมคะ
เป็น พระชัยครับพระชัย
ปิดเสียงทีวีหน่อย
ไพลีครับ
อือฮึ
พระชัยไพลีนะครับถ้าสวยๆเนี่ย150,000นะครับ150,000 160,000ได้นะครับ แต่ถ้า
ไม่ถึงสองเหรอ
มันก็ต้องดูครับว่าผิวพรรณเป็นยังไงน้ำทองดีไหม ความคมชัดรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ
อืม
พระติดที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
บางครั้งผิวก็ไม่สวยแต่ว่าจะได้ส่วนอื่นๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแชมป์จริงๆเนี่ย ถึง200,000นะครับแต่ต้องเป็นแชมป์โลกเลย
ครับ
นะพระ 1,000 องค์จะมีแชมป์สัก10 องค์20 องค์แค่นั้น นะ
นะคะโอเคนะคะ
ต้องดูครับต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างครับคุณพี่
ครับครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะใครโทรมาเนี่ยอย่าลืมปิดทีวีก่อนนะคะแล้วมาพูดคุยกัน
ครับ เพราะว่า อย่างนี้บางงานเนี่ยการส่งพระเนี่ยพระน้อยพระมากงานเล็กงานใหญ่ต้องดูด้วย
ค่ะอาจารย์
ถ้างานใหญ่ๆแบบสามพรานอย่างเงี้ยคนไปหลายๆแสนคน โอ้อันนั้นงานใหญ่ถ้าพระคุณได้แชมป์เนี่ยก็ถือว่าแบบเฮ้ยก็ถือว่างานใหญ่พอสมควรนะครับงานใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของประเทศ
อืม ค่ะ ดูงานด้วย ดูที่งานด้วยใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ใช่ดูที่งานด้วยนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณคนต้าจิ๋วนะคะเหรียญไข่ใหญ่รุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดใหญ่ชลบุรีเนื้อเงินเล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
หลักแสนครับหลักแสน
หลักแสนแสนต้นปลายคะอาจารย์
แสนต้นๆครับ
แสนต้นๆ
ครับ
นะคะคุณพี่สาธิตบอกว่าเหรียญพระพรหมเอราวัณรุ่นแรกปี14เล่นกันเท่าไหร่คะ
นี่ไม่รู้ไม่เคยซื้อพระพรหมเอราวัณ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะครับไม่เคยซื้อจริงๆครับ
เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะคะ สายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ไออาจารย์จะลงมาภาคอีสานเมื่อไหร่เนาะจะลงมาแถวศรีสะเกษอุบลเมื่อไหร่
ก็เพิ่งกลับมาจากสารคามเนี่ยอาจารย์
โอ้ยไม่รู้อยากให้ดูพระส่งไปก็ส่งไม่เป็นจะไปเองก็ไม่แข็งแรง
ครับ
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมมีคิวไปเนี่ย สิ้นเดือนนี้มีอีสานแน่นอนเลยนะครับรู้สึกว่าผมจะไปสุรินทร์ก่อน ไปสุรินทร์เสร็จเนี่ยน่าจะไปงานปลุกเสกพระของคุณถาปกรณ์นะครับที่ร้อยเอ็ด
อืมพี่โอนะ
นั่นก็คือ ท่านอาจารย์ต้อมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบว่าไปเมื่อไหร่
อืม
วันที่เท่าไหร่หนอ
ครับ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 ผม ถาปกรณ์ที่อยู่ไอ้ละครนะบอกครับ
ใช่ครับผมคุณโอกันตนา
คุณโอพี่โอถาปกรณ์ค่ะ
ครับ กันตนาครับครับครับ
ครับ
ถ้ามาช่วยแจ้งหน่อยนะครับผมอยู่อุบลครับผม
อ๋อได้ก็ใกล้นิดเดียวเองใกล้นิดเดียวนะครับเพราะว่าผมเดี๋ยวผมต้องถามลูกพี่ก่อนว่างานเสกพระวันไหน
อืม ค่ะ
ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวโดนกระทืบ
อา <laughs>
<laughs> ไม่เอาสุรินทร์กับไอ้นี่ตัวไหนใกล้กว่ากัน
อุบลใช่ไหม แหมเปิดแผนที่ได้ป่ะ
อา
นะครับขอ <laughs> ดูพิกัดนิดนึง
งานที่ไหนนะอาจารย์งานที่สุรินทร์เหรอ
ผมว่าร้อยเอ็
อ๋อ
ดมันจะฉีกออกไปใช่ไหมผมว่าสุรินทร์น่าจะใกล้กว่านะอาจารย์เดี๋ยวนะ
อืม นะ
แวบหนึ่งสัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยจะมี
ค่ะ <chuckles>
แวบหนึ่ง
อ้อ
เจอผมแน่นอน
ค่ะ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะเสียเวลาคนอื่นเดี๋ยวให้ไอ้นี่เดี๋ยวจะมานะขอ
จ้า จ้าได้จ้า
ไอ้ช่วยแจ้งด้วยนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวใกล้ๆ ใกล้ๆให้อาจารย์แจ้งด้วยอีกทีนะคะว่าไปที่ไหนยังไงนะคะ
ใช่ ร้อยเอ็ดเหรอร้อยเอ็ดมาคนละฟากเลยเว้ย
อา ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคาม ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณสิทธิ์เนี่ยเขาจะจัดงานประกวดเมื่อไหร่
ค่ะ
สิทธิ์อุบลน่ะ
ค่ะ
น่าจะปลายปีเลยอ่ะ
ก็ น่ะเดี๋ยวก็ลองถามเขาอีกทีเนาะเดี๋ยวมาส่งข่าว
วันก่อนนั่งด้วยกันอยู่นั่งคุยกันอยู่
อะมาส่งข่าว
ไอเราก็ลืมถามบอกน้าจะจัดงานเมื่อไหร่
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ผมอยากจะทราบว่า ยอดธงหลวงพ่อจ่อยแพงไหมครับอาจารย์
ไม่แพงครับป้าจ้อยศรีอุทุมพรใช่ไหม
อืม
ครับ
ไม่ค่อยแพงครับพวกนี้อยู่หลักร้อยจนถึงพันนะครับ
อ๋อ
นอกจากเป็นเนื้อพิเศษอะ
ค่ะ
แล้วหลวงพ่อตาวัดหินช้างที่ว่าจังหวัดชุมพรล่ะครับแพงไหมครับปี 18
ไม่แพงครับไม่แพง100 ถึง 1,000เหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดตอนไร่ ผมดูแล้วมันพิมพ์การมะลิแต่เป็นหูติ่งอะครับมันแพงไหม
พ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ครับผม การมะลิหูติ่ง
เหรี ยญก้านมะลิใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นเล่นกันเป็นหมื่นนะครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ แล้วผมอยากทราบว่าอาจารย์ช่วยมาติดจันทบุรีหาผมหน่อยถ้าอาจารย์มาหาผมนะ
โอ้โห
อาจารย์จะไม่ผิดหวังเลย
จริงๆเมืองจันทร์เนี่ยผมมีคนโทรหาผมเยอะนะ
ครับผม
ผมอยากไปมาก
เพราะว่าเพราะว่าตั้งก่อนน่ะพี่โตก็เคยมาหาผมทิ้งแล้ว
อื ม
แต่ผมไม่เคยซื้อคนจันทร์พระคนจันทร์ได้สักทีเลยมีตังค์อ่ะ
อา
ไปที่ไรก็
โอ้
บางทีพระเล่นกันแสนอย่างเงี้ยตีผมเป็นล้านเลยผมสะดุ้งเลย
โอ้โฮ
นี่นะอาจารย์ถ้าอาจารย์ซื้อผมล้านหนึ่งผมแถมให้ล้านหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เห็นไหม
อ้าวจริง
<laughs>
เพราะผมมีอยู่
อา
4-5 องค์
ครับ
ผมถ้าอาจารย์ซื้อผมองค์หนึ่ง1 ล้านผมแถมให้2 องค์อีก2 ล้านเลย
นั่นแน่
แน่
เนี่ย
อ้าว
<chuckles> อ
เรียนเจอนักเลง
จริงครับผมอาจารย์
า
เมืองจันทร์แล้ว
ผมพูดจริง
ได้ใจด้วยนะคะ
อ้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อา
<laughs> ครับ
ค่ะ อา
แล้วถ้าเกิดซื้อขายกันเนี่ย
อืม
ต้องเข้าเครื่องเลยพิสูจน์กันถ้าไม่เจ๋งพออาจารย์ไม่ต้องซื้อผม
อา
<laughs> เออได้ผมมี
อ้าวจริง
เนาะ
โอกาส
จริงจริง
ผมมีโอกาสไปแน่นอนเดี๋ยวตะวันออกจะน่าจะจัดงาน
แค่ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานขอเบอร์
อ่า ครับ
คุณพี่ท่านไว้เนาะ
ใช่จริงๆเนี่ยจันทบุรีโทรหาผมเยอะมากมีหลายคนที่ผมสนใจอยู่
อาจารย์ อืม ค่ะ
รู้สึกเหมือนจะมีสมเด็จอยู่องค์หนึ่งอะแล้วก็หายเงียบไปเลย
นั่นน่ะ
นั่นแหละเพราะขาดการติดต่อกันเราไม่ค่อยได้เดินทางไปฝั่งนู้น
ใช่ไหม เออ เดี๋ยวต้องขอเบอร์เอาไว้ด้วยนะคะอา
อ่า แล้วเขาส่งรูปมาไม่ค่อยชัดด้วย
ค่ะนะคะเนี่ยคำถามต่อเลยนะคะอาจารย์อ้าวมีคุณสุทธิชัยบอกว่าทางเฟซเสียงไม่มี
อืม ทางเฟซเสียงไม่มี
นะคะ เดี๋ยวให้น้องทีมงานช่วยดูให้นิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้มีมาหรือยังก็ให้เพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะคะว่าเสียง
อ่ะเดี๋ยวแก้ไขให้ครับเดี๋ยวทีมงานแก้ไขให้
ครบยัง นะคะ บอกว่า สมเด็จ122ปีวัดระฆังยังเล่นหากันอยู่ไหมแล้วก็ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
นะร้อย ร้อย 108 122ยังอยู่หลักร้อยจนถึงพันนะครับแล้วแต่พิมพ์
อ๋อค่ะยังอยู่หลักร้อยอยู่
ไม่แพงไม่แพง ครับ
นะคะคุณสมคิดมาแล้วแล้วก็คุณพี่วรวรรณก็มาแล้วเหรียญลูกไข่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ
อืม
ไข่ปลา
ไข่ปลา รูปไข่ไข่ปลานะครับอยู่หลักหมื่นนะครับอยู่ระหว่าง2-3 หมื่น ต้องดูความสวยด้วยนะ
อืม ค่ะ
แล้วต้องดูพิมพ์ด้วย
ค่ะตอนนี้ยังคงเปิดสายอยู่นะคะวันตอนนี้เนี่ยมีเวลาอยู่ไม่มากแล้วใครโทรเข้ามาเนี่ยน่าจะได้อีกสักสาย2สายนะคะโทรเข้ามาตอนนี้026786761นะคะมาสอบถามกันค่ะเรื่องของพระเครื่องเชิญเลยค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ
อาจารย์ครับไอ้สมเด็จที่ว่าอาจารย์สงสัยอ่ะเป็นสมเด็จของผมเองครับผมยุคต้นครับผม
เอ้าเหรอ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ผมคอยอาจารย์แล้วคอยอีกผมคอยจนเหงาครับขอบคุณมากครับอาจารย์
อืมโอ้โฮน่ารักมาก
โอ้ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวจันทบุรีน่าจะมีงานประกวดนะเดี๋ยวผมไปดูตารางก่อนว่าเมื่อไหร่
อา ค่ะนะคะขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะก็ขอบคุณเนาะอาจารย์เนาะอุตส่าห์โทรกลับมาบอกอีกอะ
ครับ หมดแล้วเหรอ ใช่ใช่
ว่าเป็นคุณพี่ท่านนี้เองสำหรับสมเด็จใช่ไหมอาจารย์
อืมเสียงดังฟังชัดครับ
นะคะ เสียงดังฟังชัดขอบคุณนะคะ
อ้าวพี่ชัยปานบุรี
ที่อุตส่าห์
ครับ
เข้ามาบอกอีกว่าเสียงดังฟังชัดนะคะอ้าวจะได้อีกสักสายหนึ่งไหมโทรเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็มีสิทธิ์ได้โทรเข้ามาได้ขอด่วนๆนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อพระต่อละ
อีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะต้องปิดรายการแล้วถ้าไม่ทันไม่เป็นไรค่ะนะคะไปดูย้อนหลังกันได้นะคะในเพจ
รู้สึกว่า inbox มันเด้ง
Facebook แล้วก็ใน YouTube กด Subscribe ค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะรายการดีๆพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะเอาหมดเวลาแล้ว
ครับ หมดละ
ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกสายที่เราเข้ามาทุกๆไลฟ์นะคะทุกๆการแชร์ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธที่จะถึงนี้กับพระเครื่อง
ครับ
สุวรรณภูมิโดยจันรันมรดกไทยและดิฉันออยณัฐิชากรกลมนันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ ครับผม สวัสดีครับ